อย่าเพิ่งไปคลิปนี้ผมแจก สองพัน บาทสำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับ ก็นะครับทุกคนครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมที่มาจาก TikTok นะครับให้ทุกคนนะครับเข้าไปช่วยผมหน่อยคือคลิปล่าสุดใน YouTube ผมโดนพี่กี้แกล้งอีกแล้วคือแบบเดี๋ยวนี้ช่อง เอ็ม เจ ที วี ราชาแห่งการแกล้งอ่ะคือไม่มีคลิปที่ตัวเองแกล้งคนอื่นไม่มีคลิปที่ตัวเองแกล้งแฟนเลยอ่ะเออคือเมื่อก่อนเราเป็นช่องแกล้งแฟนนะเว้ยทำไมเดี๋ยวนี้เป็นช่องแกล้งแกล้งแบบแกล้งไม่ได้ไม่ได้แกล้งแฟนแล้วอ่ะพูดไม่ถูกแล้วเนี่ยก็คือเป็นช่องที่แบบโดนแฟนแกล้งแทนแล้วอ่ะเออไปท้อเจ้าใจเลยท้อว่ะกติกาง่ายๆนะครับผมก็คือว่าเพียงแค่ทุกผู้ชมเข้าไปดูคลิปล่าสุดของผมนะครับที่เป็นคอนเทนต์พี่กี้แกล้งผมกินยั่วผมนะครับผมแล้วก็ไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นนะครับว่าให้ผมแกล้งอะไรพี่กี้ดีคอนเทนต์ไหนที่ผมเลือกมานะครับผมจะแจก สองพัน บาทนะครับผมให้ไปคอมเมนต์และและอย่าลืมทิ้ง Facebook ไว้ด้วยนะครับทุกคนครับไปคอมเมนต์เลยนะครับใน